แม่ พ่อใหญ่เก็บค่าเลขมา
เอาอีหล่า
จ๋า
แม่อยู่บ้านบ่
แม่ไปตลาด ยังบ่ทันกลับมาเทื่อ เป็นหยังมาเก็บค่าเลขติ บ่มีให้ดอก
เงิดหลายดอก
แม่บ่ได้เอาเงินไว้ให้
ถืกเลขแล้วก็บ่รู้จักไปเอา ต้องให้กูมาส่ง เออ ฮะ ฮะ เอา ได้คือว่าไปตลาด
ข่อยถืกเลข
เอ๊ะ คักอีหลีเนาะ อีน้อยๆ นี่เนาะ
ลูกแม่
โอ้ คือกันเป๊ะเลยเนาะ แม่ลูกนี่เนาะ
ข่อยถืกเลขจักบาท
ถืกเลข 10 บาท หักแล้วเหลือ 600 แม่ คันแม่นกูมาเก็บนี่ก็สิหลีอีกเด้อเนาะ แม่นบ่ล่ะ โอ้ จักแม่นของบ่คือคักแม่ลูกคู่เนี่ย เทื่อหน้านี่ไปเอาเองเด้อ กูบ่มาให้ดอก เอ้ หัวหมอแท้วะ ของบ่คือเอ้ย